ตอนที่ 194 คุณวางแผนที่จะทำผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรบ้าง เมื่อเห็นความปรารถนาของทุกคนด้านล่างถูกกระตุ้นเจียงเสี่ยวไปจึงพยักหน้าด้วยความพอใจ นี่คือผลลัพธ์ที่เขาต้องการ ในช่วงยุคปฏิวัตินโยบาย แบ่งที่ดินจากเจ้าของที่ดินแจกจ่ายให้กับชาวนาได้รับชัยชนะที่สุดแต่ในยุคแห่งการพัฒนาอย่างสันตินี้คำว่าเงินเดือนสูงเพียง3คำก็เพียงพอที่จะทำให้พนักงานที่เคยเอื่อยเฉื่อยหยุดนิ่งไม่ยอมพัฒนาตนเองให้กลับตื่นเต้นและกระตือรือร้นได้ เจียงเสี่ยวไปเข้าใจเรื่องนี้ดีกว่าใคร เขาประกาศเสียงดังว่าหมาป่าเดินทางเป็นพันลี้เพื่อกินเนื้อในขณะที่สุนัขเดินเป็นพันลี้เพื่อกินอุจจาระหากคุณต้องการเงินเดือนสูงพวกคุณต้องเข้มงวดกับตัวเองและเปลี่ยนตนเองให้เป็นหมาป่า คนที่ยินดีร่วมงานกับผมค่าจ้างในอนาคตของพวกคุณจะไม่คงเดิมและจะไม่เท่ากันทุกคนแม้จะตำแหน่งเดียวกันก็ตามเพราะมันจะแตกต่างกันไปตามความพยายามของแต่ละคน ระบบการทำงานของผมคนที่ทำงานมากขึ้น มีส่วนร่วมในโรงงานและสร้างมูลค่าให้โรงงานมากขึ้นจะได้รับค่าจ้างที่สูงขึ้นตาม จากนี้ไปมีการจัดแสดงบอร์ดนอกอาคารที่ทำงานแต่ละแห่งโดยบนบอร์ดจะบันทึกไว้ว่าพนักงานแต่ละคนทำงานไปมากน้อยเพียงใดและทุกคนจะสามารถเห็นได้ว่าวันนี้ตนเองได้รับเงินเท่าไหร่ นอกจากนี้จะมอบรางวัลมากมายให้กับผู้ที่มีค่าจ้างสูงสุดทุกเดือน แต่สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านมาตรฐานขั้นต่ำพวกเขาก็จะถูกคัดออกเช่นกัน สรุปเป็นหลักการง่ายๆก็คือขยันมากได้ค่าจ้างมากขึ้นขยันน้อยได้ค่าจ้างน้อยลงไม่ทำงานไม่ได้รับค่าจ้าง คำพูดของเจียงเสี่ยวไปเป็นเหมือนก้อนหินที่โยนลงไปในน้ำแล้วทำให้เกิดระลอกคลื่นกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาต่างๆบางคนตื่นเต้นเพราะเห็นความหวังบางคนที่คุ้นเคยกับการอู้งานกลับไม่พอใจแต่คนส่วนใหญ่กลับรู้สึกสับสนและสงสัย นั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่เคยมีประสบการณ์ในสิ่งที่เจียงเสี่ยวไปพูดถึงและพวกเขาไม่แน่ใจว่าคำพูดของเขาจะได้ผลลัพธ์แบบนั้นจริง ฮ่าฮ่า จึงมีบางคนที่แสดงความสงสัยออกโดยตรง เท่าแก่เจียงวิธีการที่คุณพูดถึงจะเป็นไปได้เรื่องจริงหรือ ใช่แล้วเท่าแก่เจียงวิธีการนั้นเป็นไปได้จริงๆใช่ไหม เท่าแก่เจียงถ้าหากเราทำตามคำแนะนำของคุณแต่ยังไม่ได้รายได้มากนักล่ะจะทำอย่างไร เจียงเสี่ยวไปหัวเราะเบาๆและพูดว่าไม่ว่าผมจะพูดมากแค่ไหนหรือคุณคิดมากแค่ไหนมันก็ไร้ประโยชน์เว้นแต่คุณจะลงมือทำ มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม มันจะได้ผลไหม จะทำเงินได้เท่าไหร่จากการทำเช่นนี้ ทำไมไม่ลองดูสักเดือนแล้วพวกคุณก็จะรู้เอง คำพูดของเขาชัดเจนและทันใดนั้นก็มีความเงียบเกิดขึ้นในห้อง แต่สิ่งที่เจียงเสี่ยวไปจะกระตุ้นพนักงานยังไม่สิ้นสุดเขายังคงประกาศบางสิ่งที่จะจุดประกายความกระตือรือร้นของทุกคนมากยิ่งขึ้น ทุกตำแหน่งจะต้องได้มาด้วยการแข่งขัน ซึ่งจะมีการแข่งขันตั้งแต่รองผู้จัดการโรงงานหัวหน้าแผนกหัวหน้าฝ่ายสำนักงานและหัวหน้าทีมไปจนถึงพนักงานประจำสรุปคือคนมีความสามารถจะได้ตำแหน่งสูงขึ้นคนไร้ความสามารถก็จะถูกปลดจากตำแหน่ง แม้ว่าคุณจะเป็นเพียงพนักงานธรรมดาแต่ตราบใดที่คุณมีความมั่นใจและมีความสามารถคุณยังสามารถแข่งขันชิงตำแหน่งรองผู้จัดการโรงงานได้ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในคราวนี้ได้ทำลายโครงสร้างภายในของโรงงานฟิล์มพลาสติกจากเดิมไปโดยสิ้นเชิง ยิ่งไปกว่านั้นเงินเดือนและผลประโยชน์ตามตำแหน่งที่เจียงเสี่ยวไปบอกนั้นเพียงพอที่จะปลุกความทะเยอทะยานของทุกคนได้ สำหรับพนักงานประจำไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามฐานเงินเดือนคือ30หยวนไม่รวมเงินรางวัลจากผลงานและโบนัส สำหรับหัวหน้าทีมฐานเงินเดือนคือ50หยวนไม่รวมเงินรางวัลจากผลงานและโบนัส สำหรับหัวหน้าแผนกฐานเงินเดือนของพวกเขาอาจสูงถึง100หยวนไม่รวมเงินรางวัลจากผลงานและโบนัส สำหรับรองผู้จัดการโรงงานเจียงเสี่ยวไปได้จัดตั้งตำแหน่งไว้ชั่วคราว2ตำแหน่งคนหนึ่งรับผิดชอบด้านการดำเนินธุรกิจและอีกตำแหน่งเป็นรองผู้จัดการด้านเทคนิคทั้งคู่จะได้รับฐานเงินเดือนคนละ200หยวนไม่รวมเงินรางวัลจากผลงานและโบนัส เงินเดือนนี้ต่อให้ไม่รวมเงินรางวัลจากผลงานและโบนัสแต่ก็ยังสูงกว่าเงินเดือนเดิมของทุกคนมาก ทุกคนใคร่ครวญอยู่ในใจสงสัยว่าพวกเขาควรแข่งขันตำแหน่งไหน แม้แต่พนักงานประจำบางคนก็กำลังคิดว่าจะแข่งขันชิงตำแหน่งหัวหน้าทีมดีหรือไม่เพราะหากถูกเลือกเงินเดือนจะสูงขึ้นไปอีก20หยวน ในขณะเดียวกันหัวหน้าแผนระดับกลางก่อนหน้านี้เช่นหัวหน้าแผนกและหัวหน้าสำนักงานต่างก็มุ่งเน้นไปที่ตำแหน่งรองผู้จัดการโรงงานที่รับผิดชอบด้านการดำเนินธุรกิจ เงินเดือนพื้นฐานอยู่ที่200หยวนยังสูงกว่าเงินเดือนเดิมที่หวังชิ่งซีได้รับสมัยตอนที่เขาเป็นผู้จัดการโรงงานมาก ดังนั้นไม่มีใครสามารถต้านทานสิ่งล่อใจนี้ได้การคัดเลือกตำแหน่งถูกกำหนดไว้ในอีก3วันข้างหน้าเพื่อให้ทุกคนมีเวลาเตรียมตัว ด้วยเหตุนี้การประชุมพนักงานครั้งแรกจึงถือเป็นอันสิ้นสุด ต่อไปเจียงเสี่ยวไปได้เลี้ยงพนักงานในโรงงานทั้งหมดด้วยกุ้งอบน้ำมัน แน่นอนว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำเองแล้ว เขาบอกให้หวังผิงนำกุ้งมามากกว่า 1,000 ชั่งและนำเชฟ2คนพร้อมเครื่องปรุงรสสูตรพิเศษสำหรับกุ้งอบน้ำมันมาด้วยและให้พวกเขาเตรียมอาหารได้ในโรงอาหารของโรงงาน เจียงเสี่ยวไปร่วมเฉลิมฉลองและร่วมรับประทานอาหารกับพนักงานทุกคน ระหว่างรับประทานอาหารหวังชิงซีถามว่าผู้ช่วยเจียงผมต้องแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งด้วยหรือไม่ เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าและกล่าวว่ารองผู้จัดการหวังคุณสามารถแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งรองผู้จัดการด้านเทคนิคได้ การแสดงออกของหวังชิงซีดูอึดอัดเล็กน้อยเดิมทีเขาเป็นคนที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัฐบาลให้เป็นรองผู้จัดการโรงงานแต่หลังจากที่โรงงานเปลี่ยนผู้บริหารเขาก็สูญเสียตำแหน่งไปและตอนนี้ต้องแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งรองผู้จัดการโรงงานเช่นเดียวกับพนักงานทั่วไปซึ่งมันเป็นการทำลายความภาคภูมิใจของเขาไปไม่น้อย พูดตามตรงผมไม่สนใจจริงๆว่าผมจะเป็นผู้จัดการหรือรองผู้จัดการโรงงานหวังชิงซีกล่าว เจียงเสี่ยวไปเหลือบมองเขาแล้วพูดว่ารองผู้จัดการหวังพูดตามตรงคุณไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นรองผู้จัดการฝ่ายบริหารจริงๆซึ่งเป็นสาเหตุที่โรงงานฟิล์มพลาสติกจวนจะล่มสลาย ใบหน้าของหวังชิงซีเปลี่ยนเป็นสีแดงและก้มหน้าลงด้วยความอับอาย น้ำเสียงของเจียงเสี่ยวไปเปลี่ยนไปและเขาพูดต่ออย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าหากคุณมุ่งเน้นไปที่ด้านเทคนิคคุณจะสามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นให้กับโรงงานได้ หวังชิงซีมองดูเจียงเสี่ยวไปด้วยความประหลาดใจไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับการประเมินเช่นนี้จากเขา เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าการเรียนรู้เป็นไปตามลำดับและความเชี่ยวชาญก็มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง รองผู้จัดการหวังความเชี่ยวชาญของคุณอยู่ที่ด้านเทคนิคไม่ใช่การจัดการบริหารโรงงาน ลองคิดดูว่าการมอบหมายคนที่เข้าใจแค่เทคโนโลยีแต่ไม่รู้วิธีบริหารจัดการมาดูแลโรงงานนั่นไม่เพียงจะทำให้ความเชี่ยวชาญด้านเทคนิคของพวกเขาสูญเปล่าแต่จะนำไปสู่ความวุ่นวายในการจัดการใช่หรือไม่ ดังนั้นในความเป็นจริงแล้วไม่มีอัจฉริยะคนใดในโลกนี้ อัจฉริยะที่แท้จริงคือผู้ที่นำความสามารถของตนมาใช้ในสถานที่ที่เหมาะสม และสำหรับคุณคุณควรเจาะลึกในการวิจัยทางเทคนิคและพัฒนาฟิล์มพลาสติก โดยใช้ประโยชน์จากความสามารถของคุณเพื่อสร้างมูลค่าให้กับโรงงาน ปล่อยให้งานบริหารจัดการโรงงานตกไปเป็นหน้าที่ของผู้ที่เก่งด้านการบริหารจัดการจะดีกว่า หวังชิ่งซีมองดูเจียงเสี่ยวไปด้วยความประหลาดใจ เขาเป็นคนที่ภาคภูมิใจในความรู้ของตัวเองแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนใจแคบหรือโง่เขลาทุกคำพูดที่เจียงเสี่ยวไปพูดมานั้นโดนใจเขามาก ในตอนแรกเขาไม่เคยอยากเป็นรองผู้จัดการเลย เขาถูกบังคับให้รับตำแหน่งรองผู้จัดการโดยไม่มีทางเลือกมากนัก นับตั้งแต่เขามาเป็นรองผู้จัดการโรงงานสถานการณ์ในโรงงานฟิล์มพลาสติกก็ย่ำแย่ลงทุกวันจนกระทั่งเกือบจะล่มสลายลงหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความขัดแย้งและการกล่าวโทษตนเอง หลายปีที่ผ่านมาไม่มีใครสามารถเข้าใจความเจ็บปวดในใจของเขาได้อย่างแท้จริง จนกระทั่งตอนนี้ด้วยคำพูดของเจียงเสี่ยวไปในที่สุดเขาก็รู้สึกเหมือนได้พบคนที่เข้าใจเขาแล้ว ผู้ช่วยเจียงผมเข้าใจแล้ว ผมจะเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งรองผู้จัดการด้านเทคนิค หวังชิ่งซีกล่าวด้วยท่าทางมุ่งมั่น เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าเพราะตำแหน่งรองผู้จัดการที่รับผิดชอบด้านเทคนิคนี้มีไว้สำหรับหวังชิ่งซีโดยเฉพาะ เขามีประสบการณ์จากชาติที่แล้วและหลักการบริหารงานบุคคลของเขาการจัดคนให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมได้ ก่อนหน้านี้เขากังวลเล็กน้อยว่าหวังชิ่งซีอาจต่อต้านการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้หวังชิ่งซียอมรับการเปลี่ยนแปลงได้เขาเองก็รู้สึกโล่งอก เจียงเสี่ยวไปกล่าวต่อว่ารองผู้จัดการหวังโรงงานของเราเคยผลิตฟิล์มโพลีเอทิลีนความหนาแน่นต่ำและฟิล์มพลาสติกไนลอนเป็นหลักแต่ผลิตภัณฑ์ทั้งสองนี้ขายได้ไม่ดีผมจึงวางแผนที่จะเปลี่ยนแนวทางการผลิตและแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งผมต้องการพึ่งพาคุณในเรื่องเทคนิค หวังชิ่งซีรู้สึกประหลาดใจเขาไม่คาดคิดว่าเจียงเสี่ยวไปจะแนะนำให้เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ทันทีหลังจากรับช่วงต่อเขาจึงอดไม่ได้ที่จะถามว่าช่วยเจียงคุณวางแผนจะทำผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรบ้าง